เปิดเรื่องจริงคืนนี้ด้วยภาพนาทีระทึกของการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสงเคราะห์ฉะเชิงเทรา ที่ทุกๆครั้งเมื่อมีเหตุแจ้งว่าพบงูปรากฏในบ้าน พวกเขาก็จะรีบเร่งไปช่วยเหลือทันที ซึ่งในแต่ละครั้งที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นั้น พวกเขามักจะเจออุปสรรคมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจับ หรือแม้แต่ขนาดและชนิดของงู แต่พวกเขาก็สามารถทำภารกิจสำเร็จได้ทุกครั้ง จนมาถึงครั้งล่าสุดนี้
แจ้ง จาก ประชาชนมาแจ้งที่หน่วยครับที่ฐาน บอกให้ช่วยไปจับงูหน่อยมีงูอยู่บนขื่อบ้าน
ทันทีที่ได้รับแจ้งว่ามีงูเหลือมอยู่บนขื่อของบ้านหลังหนึ่ง ในตำบลบางสมัคร อำเภอบางปะกง พวกเขาก็รีบไปลงพื้นที่ทันทีครับ
มันเจอได้ไง
หนูเห็นมันอยู่ข้างบนนะจ๊ะแล้วหนูก็บอกแม่แม่ หนูเห็นงูหนูยืนอยู่แล้วหนูมองขึ้นไปนะจ๊ะแล้วหนูก็เห็นเลย
เมื่อไปถึงก็พบกับงูกำลังขดตัวอยู่บนขื่อบ้าน เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงจำเป็นต้องดึงมันลงมาก่อน เพื่อให้ง่ายต่อการจับ แต่ดูท่าแล้วงานนี้ไม่ง่ายนัก
มึงไปจับหัวไปไปกูหาเอง ไป
เออรัดหัวดิรัดหัวดิ รัดเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 
ระวังจับตอนนั้นจับยากครับคือคือเขา หัวเขาไม่ให้ไม่ให้ความร่วมมือเราคือหัวเขาจะขึ้นไปทางนั้นหลังคาเรื่อยๆครับยื้ออยู่นานครับอยู่ประมาณพักหนึ่งก็ทีนี้ยื้อได้ก็ดึงลงมาทีนี้
หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยยื้อกับเจ้างูเหลือมตัวนี้อยู่สักพักหนึ่ง เขาก็สามารถเอามันลงมาจากขื่อได้ จากนั้นมันก็เลื้อยหนีทันทีครับ
ตอนนั้นเขาจะโดดฉกทุกคนเลยครับที่เข้าใกล้เขา คือบ้านก็จำกัดนะครับคือบนบ้านมันมีแค่สี่เหลี่ยมห้องสี่เหลี่ยมอะ คือมันก็วนไปอยู่ในอยู่ในบ้านนะ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นว่ามันกำลังจะเลื้อยหนี พวกเขาจึงเร่งหาวิธีในการจับมันให้ได้ และแล้ว เขาก็ใช้วิธีนี้กันครับ
กัดกัดกัด
เข้าด้วย ตัดสินใจพลาดครับเพราะปกติผมจะใส่ผ้าใบไงแต่วันนั้นลืมลืมตัวไปว่าได้ขึ้นบนบ้านแล้วก็ถอดรองเท้าไว้ก็เลยเอาเท้าไปเหยียบหัวเขา พลาดไปหน่อย
กัดกัดกัด
กัดเข้าด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เนื่องจากบ้านค่อนข้างแคบ และอีกอย่างพวกเขากลัวว่าเจ้างูเหลือมตัวนี้จะแหวงกัดเอา หนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้เท้าเหยียบบริเวณหัวของงู แต่แล้วเกิดพลาดครับ หลังจากที่ต่อสู้กันยาวนาน ภารกิจจับงูตัวนี้ก็สำเร็จลงได้ แต่ในระหว่างที่จับหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยกลับถูกเจ้างูเหลือมตัวนี้กัดเข้าที่บริเวณข้อเท้าจนได้รับบาดเจ็บครับ ส่วนเจ้างูเหลือมขนาด สี่ เมตรตัวนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของมันแล้ว
จับงูให้แจ้ง อย่าไปจับเองนะครับ ถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญนะครับ ให้ให้แจ้งหน่วยกู้ภัยหรือเทศบาลก็ได้ครับ จะดีที่สุดครับ เพราะว่าปลอดภัยตัวเราเองด้วยครับ